สวัสดีค่ะ เรามาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ แม่จ๋าที่ช่องแม่บีเอนจอยค่ะแม่ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่น้องแก้วรีวิวสินค้าค่ะ คุณแม่จ๋าเราเดินทางมาถึงที่ EP นี้เลยแม่ 159 งานชีฟองเกาหลีค่ะ คุณแม่จ๋ารอบอก 46 นิ้ว ได้มีโอกาสเอาอก 46 มาทำให้แม่นะแล้วปกติหนูก็จะมีแค่ 50 เนาะ48 นะคะ วันนี้มี 46 มาเสิร์ฟให้ค่ะ แขนรุ่นนี้จะอยู่ที่ประมาณข้อศอกนะคะ คุณแม่จ๋าเนื้อผ้าเป็นงานผ้าทอทั้งตัว ความยาว 28 นิ้วใส่และคุมสะโพกค่ะ ราคา 219 บาทเท่านั้น เป็นงานเสื้อตัวโปรด เป็นงานผ้าเนื้อดีแล้วก็นะคะ จะเป็นรุ่นที่แม่ๆนะคะ ชอบกันแน่นอนเลยค่ะ คุณแม่จ๋าสีแรกเลยนะคะ ตัวนี้สีเทาค่ะ เทาก็จะออกเป็นโทนแบบเฉดสีเทาเงิน ใส่สวยใส่เก๋แน่นอนค่ะแม่นะคะ ตัวนี้สีเทาค่ะ ต่อด้วยเลยนะคะ แม่จ๋าจะมีสีน้ำเงิน สีน้ำเงินนะคะ นี่แม่ตัวที่ลูกใส่ สีน้ำเงินก็สวย น้ำเงินแม่จะเป็นสีที่แบบใส่ได้ทุกโอกาส ใส่ได้ทุกงาน แล้วลูกอะรอบอกจริงลูกแค่ 36 นะ ตอนนี้ลูกใส่อก 46 อยู่ค่ะ ใส่แล้วก็พอดีนะคะสำหรับแม่ๆท่านไหนที่ชอบใส่แบบสบายๆโล่งๆนะคะ แม่จ๋าก็อยู่ที่ประมาณสะโพกเลยนะคะสำหรับความยาวค่ะ ต่อด้วยเลยนะจ๊ะแม่จ๋าจะมีสีโอรส สีโอรสก็สวยเช่นกันค่ะ คุณแม่จ๋าโอรสใส่ได้ทุกโอกาสเวลา แม่ๆท่านไหนที่สนใจรับนะคะ สีโอรสนะคะ แจ้งกับน้องแอดมินได้เลยค่ะแม่ สีต่อไปเลยนะคะ สีม่วง สีม่วงจะออกเป็นโทนแบบสีพาสเทลออกแนวอัญชันค่ะแม่นะคะ สีม่วงก็สวยสวยทุกสีเลยค่ะ คุณแม่จ๋านี่นะคะ หนูทาบกับตัวให้ดู แล้ววันนี้ลูกใส่ match คู่นะคะ กับงานกางเกงขาม้าค่ะแม่ กางเกงนะคะ แม่จ๋าคุณแม่สามารถใส่คู่กับงานเสื้อตัวนี้ได้ทุกเนื้อผ้าเลย กางเกงยีน skinny ฮานาโกะได้หมดเลยค่ะ คุณแม่จ๋าตัวนี้สีม่วง ต่อด้วยเลยนะคะ ตัวนี้ลูกขออนุญาตเรียกว่าสีน้ำตาลนะแม่นะ มันจะน้ำตาลก็ไม่น้ำตาลเลยแม่ออกโทนกะปิโทนน้ำตาลปนโอรสนิดๆนะคะ แจ้งกับน้องแอดมินได้เลยค่ะแม่ว่าสีน้ำตาลนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 5 สีค่ะ คุณแม่จ๋าสำหรับงาน EP นี้ แล้วก็ช่องทางการสั่งซื้อสินค้านะแม่นะ แม่สามารถนะคะโทรตามเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าโทรไปแล้วอ่ะแอดมินไม่ได้รับสายบางทีติดงานบ้างติดเข้าไลฟ์สดบ้าง ให้แม่รอนะแม่นะ เดี๋ยวน้องแอดมินโทรกลับแน่นอนค่ะแม่ แค่แม่จดไว้ว่า แม่จะสั่ง EP เนี้ย EP 159 ที่น้องแก้วรีวิวนะคะ แม่จ๋าแต่ถ้าแม่ท่านไหนอะค่ะ อยู่ใน Line แอดสามารถ add ไลน์ได้นี่เลยแม่ใส่ตัว at ค่ะ ถ้าแม่อยู่ใน Line แอดมันง่ายๆ แคปหน้าจอค่ะแม่ หรือว่านะคะพิมพ์เข้าไปใน Line แอดก็ได้ค่ะ ว่าสนใจ EP 159 ที่น้องแก้วรีวิวนะคะแม่จ๋าแล้วก็ตามด้วยสีเลยจะรับสีเทาสีน้ำเงินสีโอรสนะคะต่อด้วยสีม่วงหรือว่าสีน้ำตาลอยากได้สีไหนนะคะยินดีเลยค่ะคุณแม่จ๋าที่จะรับออเดอร์แล้วก็จัดส่งให้กับคุณแม่ถึงหน้าบ้านค่ะร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะแม่นะปลายทางก็ง่ายๆแจ้งกับน้องแอดมินได้เลยใครที่สะดวกโอนก็โอนใครที่สะดวกปลายทางก็ยินดีเลยค่ะคุณแม่จ๋าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะเดี๋ยวลูกจะหางานสวยๆหางานเก๋ๆค่ะมาเสิร์ฟให้กับคุณแม่อีกสำหรับ EP นี้ต้องขอกราบลาไปก่อนนะคะแม่จ๋าเจอกันใหม่ค่ะคุณแม่นะคะกราบสวัสดีค่ะ